ทุกคนครับก่อนหน้านี้นะฮะมันมีกระแสข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องมัดผู้เล่นรวมกัน สิบ คนเพื่อขายสู่ทอดตลาด Financial Fair Play ได้ปริ่มมาก แม้เราจะมีเจ้าของใหม่รวยมาจากที่ไหนไม่รู้นะ แต่ใช้เงินได้แค่ร้อยล้านปอนด์วันนี้ฮะมันมีรายชื่อออกมาแล้วนะครับว่า หก จาก สิบ ผู้โชคร้ายเป็นใครบ้าง เผยแพร่แล้ว และหนึ่งในนั้นครับเป็นนักเตะ big name ด้วยครับที่จะอกหักต้องออกจาก The Theater of Dream จะเป็นใครติดตามได้หมดในคลิปวันนี้ พร้อมกับมีอัปเดตเรื่องการซื้อขายทีมมันเป็นถือว่า step ที่ใหญ่มากๆของคนคนหนึ่งที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเล่าใน Big News เลย แต่ว่าเราไปเริ่มกันที่แชมเปี้ยนส์ลีกก่อน คืนนี้เราจะรู้แล้วว่าใครจะเข้าชิงกับอินเตอร์มิลานระหว่างมาดริดกับแมนซิตี้ ทีนี้ครับนักเตะราชันชุดขาวเจอดีครับ ไปลงที่สนามบินแมนเชสเตอร์ที่ผมเพิ่งไปเนี่ยครับ สนามบินนี้นะครับ มีชื่อเสียมากเรื่องเครื่อง delay กระเป๋าหาย สายพานช้า ล่าสุดนักเตะราชันชุดขาวต้องไปยืนรอใน airport สามสิบ นาที แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของเครื่องบินครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่ารถบัสครับ หรือว่ารถโค้ชนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ อังกฤษเห็นรถแบบนี้เขาเรียกรถโค้ชนะครับ สะกดเหมือนโค้ชฟุตบอลเลย มาช้าเว้ย ให้นักเตะมาดริดรออยู่ครึ่งชั่วโมง โอ้โห หน้าตาเชลตินี่คือบูดมากนะครับ เพราะว่า schedule ที่วางเอาไว้ในการเข้าโรงแรม ในการไปสู่สนามซ้อม Recovery ร่างกายเนี่ย มันหายหมดเลยครับ จริงๆ สิบ นาที สิบห้า นาทีก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้แล้ว สายครึ่งชั่วโมงครับ ก่อนที่จะไปเจอกับแมนซิตี้ ก็มีคนแซวว่าไอ้รถโค้ชเนี่ย คนขับไม่รู้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่า ก็เลยแกล้งมาช้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราติดตามดูว่าเจอปัญหาแบบนี้แล้วราชันชุดขาวจะเป็นอย่างไร ทีนี้มาที่การซื้อขายทีมของแมนยูครับ วันนี้ฮะมี big deal เกิดขึ้นกับท่านชีคครับ เขาเรียกว่าเป็น take or leave deal take or leave deal ว่าแบบมึงจะเอาไหม ถ้าไม่เอาจะได้กลับบ้านแล้ว เพิ่มมูลค่าสโมสรให้เป็น หกพัน ล้านปอนด์ครับสำหรับท่านชีคครับ ไม่เพียงเท่านั้นฮะประกาศนโยบายออกมาเนี่ย โอ้โห น้ำลายหกเลย ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เชียร์เซอร์จิมนะ แต่พอเห็นความตั้งใจของท่านชีคที่ข้อที่หนึ่งเขาบอกจะปรับปรุงสนาม ข้อที่สองจะให้แฟนบอลเป็นศูนย์กลางของสโมสร ข้อที่สามล้างหนี้ ข้อที่สี่ลงทุนกับทีมหญิงด้วย และข้อที่ห้าครับจะปรับปรุงอัปเดตสนามซ้อมแคริงตัน โอ้โห มีห้าหกข้อนี้ แฟนแมนยูนี่แทบจะเทใจให้กับท่านชีคเลยนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ มันเป็นดีลสุดท้ายแล้วที่เขาจะเพิ่มให้เขาคงไม่เพิ่มไปมากกว่า หกพัน ล้านปอนด์นี้แล้วนะครับ ทีนี้แฮร์รี่เคนครับที่แมนยูอยากได้นักได้หนาและเป็นสเกลเบอร์หนึ่งในตำแหน่งศูนย์หน้า วันนี้พบว่าตัวแทนของเขานะครับไปคุยกับ ลุยส์คัมโปสซึ่งเป็นผู้บริหารของปารีสแซงต์แชร์กแมง เปแอสเชตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งในการท้าตัวแฮร์รี่เคนไม่ใช่แค่บาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ว่าเคนไม่ได้มาแทนเมสซี่นะฮะเขาวางตัวแบร์นาโดซิลวาแทนเมสซี่และแฮร์รี่เคนมาเป็นหน้าเป้าครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นกับเอ็มบัปเป้หรือเปล่าเพราะมีความรู้สึกอยากขายเนย์มาร์มากๆโอกาสในการแห้วแฮร์รี่เคนผมยังคงมองว่าสูงมากเพราะสเปอร์อยากขายออกนอกประเทศนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยมาเน่ครับมาเน่นี่ก็กบเรื่องนายเหมือนกันนะครับหลังจากมีข่าวว่าทั้งเขาและชาวกานเซโล ไม่น่าจะมีอนาคตต่อที่บาเยิร์นมิวนิกแน่ๆนะครับมีถึงสี่ทีมนะครับที่มีโอกาสจะเป็นไปได้ถ้าครับ นับลิเวอร์พูลไปด้วยแล้วกันนะครับในการ comeback คือลิเวอร์พูลได้ขายมาประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ให้บาเยิร์นมิวนิกขายมาปีเดียวนะครับแต่ณตอนนี้ครับมีคนพร้อม take ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิล อยากได้นักเตะระดับโลกไปแล้วเดี๋ยวไปมีโอกาสไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้แฟนนิวคาสเซิลต้องลุ้นให้แมนซิตี้เป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกนะเขามีโอกาสไป ยู ซี แอล ได้อยู่ นะครับแล้วก็เชลซีเชลซีนี่คือกองหน้าอ่ะปล่อยโอบากลับไปบาร์เซโลนาอีกหนึ่งทีมก็คืออาร์เซนอลครับที่มีข่าวกับมาเน่แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับสี่ทีมนี้มาเน่หากกลับอังกฤษจะเลือกใครนะครับทุกคนขอข้อความเข้ามานะครับผมมองว่าในมุมผมนะผมว่าเขาเหมาะกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ไม่รู้สิคิดว่านิวคาสเซิลปีหน้าน่ากลัวมากเพราะว่าถ้าหากได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกการซื้อ ตัวผู้เล่นน่าจะง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ช่วงหน้าครับอย่างที่ผมบอกครับ เอ่อถ้าหากเราพูดกองหลังนะครับ ก่อนหน้านี้ชื่อของวิกตอร์ลินเดเลิฟนี่คนส่ายหัวใช่ไหม จำไม่ได้ไหมครับช่วงหนึ่งที่ลินเดเลิฟนี่คือโชเซ่มูรินโญ่เป็นคนซื้อมา โอเลกุน่าโซชาไปซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้ามา จากนั้นครับคุมไปคุมมาเนี่ยพยายามจะหาคู่ให้แม็กไกวร์ให้ได้โดยตัดลินเดเลิฟออกไปวันนี้เราจะมาหาคำตอบว่าชื่อนี้ให้ก็คือลินเดเลิฟเนี่ยนะครับ เขาแทบจะเป็นคนที่แฟนแมนยูส่วนใหญ่ยี้แต่ทำไมยังคงอยู่ได้นานขนาดนี้พร้อมกับหกจากสิบรายชื่อที่สโมสรจะขายทิ้งไปในเร็วๆนี้จะเป็นใครเปิดเผยทั้งหมดแน่นอนในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับเรามาเก็บตกกันซะหน่อยครับสำหรับเสื้อย้อนยุค Adidas X Manchester United ตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวที่หลายคนสอบถามมันเข้ามาแล้ว Pre-order ปรากฏว่าไซส์ M กับไซส์ S เนี่ยต้องให้น้องคืนตังไปต้องกล่าวคำว่าขออภัยนะครับเพราะว่าแมนยูหมดสต็อกเป็นตัวที่รอนานมากที่สุดทีนี้ผมกดมาล็อตสุดท้ายได้เก้าตัวครับเป็นตัวที่ฮอตฮิตที่สุดณตอนนี้เลยนะครับหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอาตัวสีน้ำเงินมาไม่ไหว ผมโดนภาษีอีกนะไอตัวสีน้ำเงินนี่เกิน สี่พัน แน่นอนเพราะฉะนั้นเอาตัวที่มันจับต้องได้ดีกว่านะครับตัวนี้พอดีได้มาเก้าตัวสุดท้ายย้ำว่าเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส ทั้งหมดเพราะฝรั่งมันใส่ไม่ได้ครับนอกนั้นคือเขาจองไปหมดแล้วครับแม้กระทั่งไซส์ S ยังไม่มีเลยนะ เอ็กซ์ เอส ตัวนี้ผมใส่อยู่นะฮะมันก็คือเป็น เอ็กซ์ เอส Euro ก็ต้องเป็นผู้ชายที่ผอม นะครับโอ้ยนี่ชมตัวเองก็ผอมเลยเนี่ยก็แน่นแน่นพอสมควรแล้วตอนนี้ คือตอนนี้ผมน้ำหนักลดลงมาเหลือมันหกสิบเอ็ดผมใส่ได้ ผมแนะนำว่าผู้ชายที่ตัวเล็กๆอะครับ ไม่เกิน หกสิบสอง กิโลกรัมยังใส่ได้สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับ ส่วนผู้หญิงนี่คือไซส์ที่เล็กที่สุดของอังกฤษแล้วครับ คุณต้องมาเอาตัวนี้แล้ว มีทั้งหมด เก้า ตัวรีบแย่งกันหน่อยนะครับ ทีนี้ราคามันขึ้นมาจากของเก่านิดนึง เพราะว่าผมใช้โค้ดลดราคาไม่ได้ เพราะสินค้ามันเป็นสินค้าจำจำกัดนะฮะ แล้วมันจะมันจะแบบฝรั่งเขาใช้ almost gone almost gone คือใกล้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่ได้โค้ดลดราคาเลยนะครับ ตัวนี้เลยแพงขึ้นมาน่าจะ สองร้อย จากเคยปล่อยไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับตัวนี้ปล่อยได้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ เหลือ เก้า ตัวสุดท้าย ไม่ต้องไปซื้อไอ้ สี่พัน ครับ ซื้อพันกว่าบาทนี่ก็พอ เป็นตัวที่ย้อนยุคเหมือนกันนะครับ สวยสดงดงามนะครับ แต่ว่าย้ำว่าเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับ ผู้หญิงมาเอาได้เลย ส่วนผู้ชายน้ำหนัก ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้ามเกิน หกสิบสอง ผมเอาตัวเองเป็นวัดนะ ผม หกสิบเอ็ด ผมเอ่อหน้าอกประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ยใส่ อันนี้คือพอดีโตเป๊ะ ห้ามเกินอีกหนึ่งโลแน่นแน่นอนนะครับ ตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท มี เก้า ตัวเท่านั้นครับ ผ้าพันคอ เมื่อวานนี้ครับ เหลืออีก ห้า ผืนสุดท้ายสำหรับผ้าพันคอเฉพาะ member ของสโมสร ที่ผมส่งอีเมลไปขอเขา เพราะว่าแฟนบอลถามเข้ามาอยากได้ผ้าพันคอตัวนี้ มันเป็นตัวที่ใกล้เคียงกับที่แมนยูเคยใช้แจกในคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ สองพัน สองหมื่นห้าพัน ผืน นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ให้เฉพาะ member เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราได้มาทั้งหมด ยี่สิบ ผืน เมื่อวานขายไป สิบห้า ตอนนี้นะครับ อ่าเหลือ หก ผืนครับ ไม่ใช่ ห้า ผืน หก ผืนสุดท้าย เอ้ย เจ็ดสิ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นคนจองเลยเอาเรียกว่าตีเป็น หก แล้วกัน หก ผืนสุดท้ายครับ สองพันสี่ร้อย บาท ใครอยากได้นะครับ ไลน์เข้ามาเช่นเดียวกันที่ ไลน์ Official Account ตรงนี้นะครับ เอ่อ ไอของแถมเหลือ สอง ผืนนะครับ เมื่อวานมีคนซื้อ เอ่อ ก็คือกติกาเดิมเหมือนเมื่อวาน ซื้อผ้าพันคอแมนยู member สองผืน เราแถม Match Day Scarf แมนยูเรอัลเบติสหนึ่งผืน แต่ตอนนี้มันเหลือแค่ สอง อันเท่านั้นนะครับ ก็ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ สองพันสี่ร้อย บาท อันนี้เป็นของ member ที่ ผมก็ใช้สิทธิพิเศษเกินความจำเป็นพอสมควรเหมือนกันนะครับ และอย่างที่สามครับ แก้วแมนยูครับ วันนี้เราเก็บตกมีสินค้าหลากหลายให้เลือกชอบชิ้นไหน ซื้อได้เลย แก้วแมนยูไนเต็ดอันนี้เป็นของเสี่ยงที่ไม่ค่อยนำเข้ามาเพราะมันแตกง่ายมากต้องเสียค่ารับประกันสินค้านะครับ เหลืออีก สี่ ใบสุดท้ายใบละ เก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ สุดท้ายวันนี้ก็คือสติกเกอร์แมนยูอันนี้ผมไปหยิบมาเองจากเมืองแมนเชสเตอร์ลองดูมือผมนะนี่มือผมเองนะครับ ผมเข้าไปที่ตัวเมืองครับ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเซลฟิชเชสหรือว่าแมนเชสเตอร์อันเดียว ผมไม่ได้มาอันนี้หิ้วมาเองไม่ต้องเสียอะไร ผมขายในราคาทุน หกร้อยห้าสิบ บาท สติกเกอร์ของแมนยูอันนี้น่าจะเหลือประมาณสัก สามสี่ อันนะครับ ใครอยากได้ชิ้นไหนนะครับไลน์มาหาน้องผมได้เลย ย้ำนะครับ วันนี้เสื้อ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มีแต่ เอ็กซ์ เอส ผ้าพันคอเหลือ หก ผืนแล้วกันในผืนนี้ผมไม่แน่ใจน้องอาจจะมีคนจองแล้วนะครับ หก ผืนสุดท้ายนะครับ แล้วก็แก้ว สี่ สติกเกอร์เหลือประมาณ สาม หรือ สี่ นี่แหละนะครับ รีบจองได้เลยนะบัดนี้ครับ คือก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าแมนยูไนเต็ดนะครับณตอนนี้เนี่ยคือต้องกองนักเตะเพื่อขายออกไปให้ได้มากที่สุดและก็ต้องได้ราคามากที่สุดด้วยมันเคยมีคอลัมน์นะครับว่าปีศาจแดงมีโอกาสขายถึงสิบคนอันนั้นมาจากพ่อผีอย่างซามูเอลแลคเฮิร์สด้วยซ้ำนะครับแต่อันนั้นนี่คือโอ้โหมันเรียกได้ว่าหั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ squad เลยก็คือผู้รักษาประตูทอมฮีตันต้องไปนะครับเอริกไบยี่อะไรพวกนี้แน่นอนอเล็กเตเลส รวมถึงเฟร็ดแม็กโทมิเน่หนึ่งคนอองโตนี่มาซิยาวคือเหมาเข่งอ่ะนะครับจากสิบคนคอลัมน์เมื่อประมาณสักเดือนก่อนอ่ะมันเหลือหกซึ่งหกเนี่ยนะครับระบุรายชื่อออกมาแบบชัดเจนซึ่งลัคเฮิร์สเขามั่นใจว่านี่คือสิ่งที่แทบจะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาได้ข้อมูลมาจากสโมสรว่า หกคนนี้ขายแน่นอนนะครับสี่คนอาจจะไม่ต้องเอ่ยชื่อเพราะเป็นนักเตะดาวรุ่งมีสองคนครับที่เขาเป็นนักเตะชุดใหญ่และก็จะปล่อยออกไปนะครับแบบ รอแค่สโมสรประกาศอย่างเป็นทางการคือฟิลโจนส์แล้วก็อักเซลโตนเซเบ้ครับนี่คือคำพูดของลัคเฮิร์สว่าแน่ๆสองคนนี้แมนยูปล่อยชัวร์ๆนะครับทีนี้ฮะ มันก็ยังมีลงลึกไปอีกนะครับว่า มันจะต้องมีคนที่โชคร้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปอีกคนคนนั้นครับน่ากลัวเหลือเกินว่าจะเป็นอารอนวานบิสซาก้าครับผมไม่อยากพูดคำนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเป็นแฟนคลับเขานะครับผมพูดตามตรงผมยังมีผ้าพันคอเขาอยู่เลย แล้วอ่ะเคยบ่นไปรอบนึงแล้วก็กลับมาชอบใหม่ และตอนนี้คือปักใจรักเลยด้วยความ ที่เขาเป็นคนพิเศษ จะมีแบ็กสักกี่คนที่มี ยุทธวิธีการหยุดคู่ต่อสู้แบบนั้น นะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงครับที่เขาวิเคราะห์กันเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะณตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดเดินเครื่องแทบจะเต็มกำลังแม้มันจะไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่ในการดึงตัวเชอร์มี่ฟริมปงครับนี่คือแบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเราเคยนำเสนอข่าวนี้ไปแล้วแต่ ไม่ได้หยุดในการที่จะตามติด แบ็คขวาคนนี้ของเลเวอร์ครับฟริมปงยิงไปเก้าลูกนะฮะคือถ้าใครดู พี พี ที วี ก็จะได้เห็นตลอดว่า มันเป็นแบ็คที่ฟิตมาก เติมเกมรุกและเล่นเกมรับไวนะครับผมว่าอารมณ์เขาเหมือนปาติสเอฟล่าแต่เป็นเท้าขวา ไม่มีเท่านั้นนะเขายิงไปเก้าลูกฮะแอสซิสต์อีกสิบลูกอ่ะคือเอาจริงหน้าตอบโจทย์ผมเชื่อลึกๆ TEN HAG ชอบดุมฟรีของอินเตอร์แต่รู้ว่าดุมฟรีอ่ะมันก็ต้องไปเจียดเงินไปเสียตังค์อีกแพงอ่ะดุมฟรีที่ผมว่าเผลอๆแมนยูโดนสี่สิบ สี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ฟริมปงอาจจะจบที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสองแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้เสียงบประมาณอะไรเยอะเอางบที่เหลืออยู่เนี่ยไปซื้อกองหน้าไปโฟกัสกองหน้าดีกว่าทีนี้มันก็มีการวิเคราะห์ว่าโอเคแมนยูเนี่ยต้องการจะซื้อฟริมปงแน่ๆความหมายคือ สองคนที่อยู่ในทีมนะตอนนี้มันจะต้องมีคนหนึ่งไป ไม่ดาโลก็ เอ ดับเบิลยู บี แต่วันนี้ค่อนข้างมีความแน่ชัดว่าจะเป็นวานบิสซาก้านะครับเขาให้เหตุผลว่า เดโกดาโลเล่นได้หลากหลายกว่าวานบิสซาก้า พอผมได้ยินคำนี้ก็แอบแปลกใจว่าเล่นได้หลากหลายกว่าคืออะไรวะ คำว่าหลากหลายกว่าคือ multi function คือมันเล่นได้หลายตำแหน่ง เขาพูดในมุมว่าถ้าหากแมนยูไม่มีลุคชอมาเลเซียเจ็บดาโลยังสามารถสวิตช์จากแบ็คขวาเป็นแบ็คซ้ายได้และเอาตรงๆเราก็อย่างรู้กันก็คือ ไอ้นี่มันก็เหมือนลูกรักของเอริก TEN HAG นิดเนี่ยดูปั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับโหดูเหมือนทรงแบบนี้เนี่ย จะเป็นทางฝั่งของ เอ ดับเบิลยู บี หรืออารอน วานบิสซาก้านะครับที่จะออกไปนะโอเลกุน่าซื้อมาห้าสิบล้านปอนด์นะครับ เคยคริสตัลพาเลซเคยยื่นถ้าเอาตัวเลขตอนนั้นนะสิบสามล้านปอนด์เองนะก็ไม่แน่ใจว่าแมนยูจะขายได้มากกว่าสิบสามหรือสิบห้าล้านปอนด์หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นณตรงนี้นะครับ อารอน วานบิสซาก้าจะเป็นหนึ่งคนที่มีโอกาสไป แทนที่เดียโก้ดาโลและแมนยูจะซื้อแบ็คขวาคนใหม่ชื่อว่าเชอร์มี่ฟริมปงครับไปดูคนที่สองกันบ้างครับที่ผมพาดหัวแบบตรงไปตรงมาว่าซวยสอง นะครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับอันนี้นี่คือความต้องการของตัวเขาและสโมสรเนี่ยมันสวนทางกันนะครับผมดูแล้วเขาก็คงไม่อยากจะออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดหรอกด้วยความที่เขาเองก็เลือกมาที่นี่ก่อนจะไปแมนซิตี้ด้วยซ้ำแต่ว่าตัวเองก็ต้องการลงสนามแบบต่อเนื่องมันไม่ใช่แบบนี้วันที่แมนยูคว้าแชมป์คาราบาวลีกครับและเขาต้องไปชูถ้วยเหนือหัวกับบรูโน่ แฟร์นันเดสเราเห็นตาเขาเราก็รู้นักฟุตบอลระดับโลกอะครับไม่ได้มีส่วนร่วมอะแต่ว่าไปชูถ้วยมันก็เขินๆแต่ว่ามันก็ต้องทำตามหน้าที่นะหน้าที่คุณยังเป็นกัปตันทีมอยู่นะคือเขาก็ต้องการแมตช์มากกว่านี้ส่วนแมนยูถามว่าเอาจริงๆนะ อยากขายแม็กไกวไปเลยไหมผมว่ามันก็กระแสเป็นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คนที่ไม่ชอบที่เกลียดแล้วก็บอกขายมันทิ้งไปเถอะ แอค คนที่กลางๆก็บอกว่าเก็บไว้ก็ได้แต่ว่าแม็กไกวต้องไม่เป็นตัวจริงนะอารมณ์คล้ายๆกับโรนัลโดตอนนั้นน่ะคืออยู่ก็ได้แต่ว่าต้องเป็นสำรองซึ่งนักเตะไม่อยู่ไงนะครับทีเนี้ย ไอ้ที่อัปเดตนะตรงนี้คือ เขาเล่าให้ฟังว่า ปีศาจแดงครับวัดใจกันระหว่างลินเดเลิฟกับแม็กไกวครับ พอตั้งตอนแรกถามว่า choice แรกในการเป็นเซนเตอร์แบ็กของเราคือใคร ใครที่ลงอัตโนมัติได้ตลอดเวลา อันดับหนึ่งคือลิซานโดมาร์ติเนสทุกคนรู้กันดีอยู่แล้ว อันดับสองก็คือวารานคู่เซนเตอร์กันแต่วารานก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บความหมายความความหมายก็คือถ้าหากวารานหายหัวไปใครเป็น choice ที่สาม คำตอบก็คือแม็กไกว ถูกไหมครับลินเดเลิฟกลายมาเป็นเซนเตอร์ตัวที่สี่ ไปแบบปริยาย แต่หลังจากที่แม็กไกวพลาดแล้วพลาดอีกและลินเดเลิฟลงมาคู่กับวารานเอ้ยดีนะคู่กับชอเอ้ยมันก็ไม่ได้แบบน่าเกลียด และเขาว่ากันว่านะครับวงในบอกทุกสิ่งทุกอย่างครับมันกลับตาลปัตรและ turning point มันอยู่ที่ หลังลินเดเลิฟยิงจุดโทษเกมไบรตันครับ ทุกเพื่อนทุกคนบอกว่าลินเดเลิฟเป็นคนที่ทักษะดีมากในการวางบอลเขาเป็นคนที่ตักบอลแม่น ทุกคนรู้ดีว่าจุดโทษลูกนั้นของลินเดเลิฟเนี่ยอย่างเช่นชอพูดเนี่ย
Squad
เข้าแน่นอนเพราะเขามีเทคนิคในการสัมผัสบอลที่อย่างยอดเยี่ยม การที่เป็นคน ยิงคนสุดท้ายแล้วพาเข้าทีมเข้า final เนี่ย มันมีผลต่อกำลังใจมันมีผลต่อคะแนนเสียงในห้องแต่งตัว อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้ลินเดเลิฟจากกองหลังเบอร์สี่ขึ้นมาเป็นเบอร์สามและวันที่วารานเจ็บเขาเป็นเบอร์สอง มีหลายนัดที่เป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำเพราะลิซันโดมาร์ติเนสก็เจ็บ ลินเดเลิฟเวลาคู่กับชอลินเดเลิฟคือเบอร์หนึ่งนะครับคือปากหนึ่งนะครับเหตุผลว่าชอเป็นเซนเตอร์ที่แปลงมาเล่นจากแบ็กซ้าย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเขามีเหตุผลว่าทำไมลินเดเลิฟถึงอยู่ทนอยู่นานได้ขนาดนี้ อยู่ไปอยู่มาเนี่ยหกปีแล้วนะครับที่โชเซ่มูรินโญ่ซื้อเข้ามานะครับมันมีเหตุผลครับว่าวันนี้นะครับเขากลายเป็นเซนเตอร์ที่อยู่เหนือแฮร์รี่แม็กไกวร์ นะครับ The Athletic ครับเขามีคำพูด เปรียบเทียบเชิงฟุตบอลในฐานะกองหลังว่าอะไรรู้ไหมครับ Cat or Dog Defender ครับ Cat or Dog Defender เป็นคำที่สื่อมวลชนใช้พูดกันครับอธิบายให้ให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ก็คือกองหลังแบบเล่นแบบแมวกับกองหลังเล่นแบบหมา นะครับเขาเปรียบคู่ Cat and Dog Defender เนี่ยมาจากไหนหรือว่ามาจากเซนเตอร์ของเลสเตอร์ก็คือโซยุนชูกับอีแวนจอห์นนี่อีแวนเขาบอกโซยุนชูเนี่ยไล่เป็นพิทบูคอยตะตะคุ่มล่าเหยื่ออีแวนเป็นพวกนิ่งๆรอเก็บจังหวะรอเป็นผู้บริหารอารมณ์นะถ้าเปรียบให้เห็นภาพเลยคือลิโอกับวิดิชวิดิชนี่คือเป็นซาตานคอยฆ่าคู่แข่งแต่ลิโอนี่คือมาผูกไทยแล้วก็สกัดสวยๆหล่อๆเขาบอกว่า วิกตอร์ลินเดเลิฟเป็น cat defender เหมือนกับที่คนไทยตั้งฉายาให้เขาว่าพี่ถอย เป็นลินเกียร์อา แข่งกับเก่งเกียร์อาคือพี่เขาเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างเดียววิ่งถอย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  แต่ในมุมของฝรั่งในมุมของสื่อต่างประเทศเขามองว่าการถอยของลินเดเลิฟไม่ได้แย่เหมือนที่คนไทยคิด Cat Defender คือ ถอยให้ไปอยู่ในพื้นที่ไม่อันตรายหรือบางครั้งมันก็อันตรายนะเขาก่อเหตุโทษกันนะแล้วค่อยแย่งบอลในจังหวะที่ชัวร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลินเดเลิฟซึ่งเป็น Cat Defender มาจับคู่กับ Dog Defender อย่างริซันโดมาร์ติเนสเขาเลยบอกคู่นี้ work เพราะ ริซันโดมาร์ติเนสมันเป็นพวกไม่รอไงเข้าขย่ำ เอาตายก็ตามสไตล์ butcher ออกมาน่ะเป็นคนฆ่าเนื้อล่าคนแล่เนื้อ เขาก็เลยเปิดเผยสถิติออกมาครับว่า นอกเหนือจากทางฝั่งของลินเดเลิฟไม่ได้เป็นจุดอ่อนแล้วนะครับ ยังเป็นจุดแข็งด้วยซ้ำ นี่คือตารางเปรียบเทียบว่าเอาคู่เซนเตอร์มาจับ คู่ผสมปนเปกันไปเนี่ยสถิติลินเดเลิฟไม่ไม่แพ้ใครนะครับเอาอย่างคู่แรกเลยที่เป็น เป็นเจ้าพ่อเลยก็คือ มาร์ติเนสกับวาราน ชนะไปเจ็ดเสมอห้าและแพ้ถึงสี่แพ้ถึงสี่นะครับ อ่ะมาดูมาร์ติเนสกับลินเดเลิฟบ้าง ชนะสามแพ้หนึ่ง เปรียบกลับมาที่ลินเดเลิฟกับลุคชอชนะหนึ่ง มีแพ้ไปสอง นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทางฝั่งของลินเดเลิฟนะครับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ชนะสองแล้วไม่แพ้ใครเลยนะครับเช่นเดียวกับ ลุคชอกับราฟาเอลวารานเพราะฉะนั้นสถิติมันก็บอกว่าตัวของเขาเองก็ไม่ใช่จุดอ่อนในกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เพียงเท่านี้ครับ คนที่ใกล้ชิดกับเขาครับ ยังพูดได้ซ้ำว่าเขามีจุดแข็งที่แตกต่างจากกองหลังคนอื่นอีกหนึ่งจุด คำพูดคำนี้มาจากโชเซ่มูรินโญ่ครับมูรินโญ่รู้จักไอซ์แมนคนนี้ไอซ์แมนคือฉายาเขาทำไมมูรินโญ่ใช้เงินถึงสามสิบล้านปอนด์ในการไปซื้อไอซ์แมนคนนี้เข้ามาเขาบอกว่าจริงๆแล้วครับถ้าใครไปอยู่ในสนามจะรู้ดีว่าลินเดเลิฟเป็นคนที่ มี communication skill คือเป็นคนสื่อสารตลอดเวลา man on เข้าบอล off offside check side check คือเช็ค offside เป็นคนที่ตะโกนสั่งตลอดเวลาแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับดาวิด เด เค อาร์ นั่นเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของวิกตอร์ลินเดเลิฟ ก้าวออกมานี่มัน สามสี่ ข้อเลยนะที่ข้อที่หนึ่งพร้อมลงสนามทุกเมื่อ เล่นมาหกปีนะครับเขาเจ็บไปเพียงแค่สิบเก้าแมตช์ นอกนั้นนี่คือไม่ได้ลงเองเพราะพร้อมอยู่ข้างสนามเป็นนักเตะที่ไม่เจ็บออดๆแอดแอดแม็กไกวยังมีท้ายซีซั่นเจ็บไม่ต้องพูดถึงวารานลินเดเลิฟข้อดีข้อหนึ่งก็คือพร้อมลงสนามตลอดเวลาข้อที่สองมีการสื่อสารที่ดีเป็นคนตะโกนสั่งการได้อย่างยอดเยี่ยมข้อที่สาม มีการวางเท้าที่ดีเปิดบอลแม่นข้อที่สี่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้รักษาประตูก็คือดาวิด เด เค อาร์ สี่ห้าข้อนี้ทำให้เขากลายเป็นเซนเตอร์ตัวเลือกอันดับต้นๆของเราไปแล้วและที่มาตรงนี้โอกาสจะไปตกอยู่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในการโดนขายมากขึ้นครับ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับเขากำลังจะเพิ่มไปอีกสองคนในการที่แมนยูจะขาย เกือบที่จะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจนกับตัวเซเบ้ออกแน่นอน พวกไบยี่เตเลสนี่คือเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแบนนอนวิลเลียมนะครับเพิ่ม list ไปอีกสองคนณวันนี้เลยก็คืออารอนวานบิสซาก้าและแฮร์รี่แม็กไกวร์จาก Manchester Evening News ครับ อ่ะนี่คือ Exclusive ที่เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราเก็บตกเสื้อย้อนยุค Adidas Manchester United กันนะครับเสื้อตัวนี้ Pre-order มาก่อนหน้าแล้ว S กับ M มันไม่มีแล้วเราทำการคืนเงินไปแล้วผมเลยกดมาใหม่ได้ เอ็กซ์ เอส มาทั้งหมดเก้าตัวตอนนี้ผมใส่อยู่นะครับ เอ็กซ์ เอส ยุโรปมันก็คือ S Asia ผู้ชายที่น้ำหนัก ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า ผม หกสิบเอ็ด ใส่ได้ห้ามเกิน หกสิบสอง แน่นทันทีนะครับวันนี้หมดสิทธิ์สำหรับคนตัวใหญ่ นะครับส่วนผู้หญิงก็นี่คือไซส์ที่เล็กที่สุดของคุณแล้วครับ เอ็กซ์ เอส Europe นะครับมาเอาไปได้เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้ได้มาในราคาที่ขึ้นมาหน่อยเพราะว่า ผมไม่ได้โค้ดลดราคาแล้วของมัน almost gone คือจะหมดมันไม่ลดราคาให้ผม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทครับ ไม่ต้องไปซื้อตัวสีน้ำเงินที่มันตอนนี้ผมไม่ซื้อออกมาเพราะว่ามัน สี่พัน กว่าบาทมันแพงมากหมายถึงถ้าผมไปซื้อจากอังกฤษนะ ผมโดนภาษีโดนชิปปิ้ง สี่พัน กว่าบาท คุณซื้อตัวนี้ก็พอ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ครับ แล้วก็ผ้าพันคอที่มีเฉพาะ member เมื่อวานปล่อยขายไปแล้ว วันนี้เหลือหกผืน ใครอยากได้นะครับ ผืนละ สองพันสี่ร้อย บาท อันนี้คือผม ช่วยทุกคนก็คือลดให้ หนึ่งร้อย พร้อมกับส่งฟรีลดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อย่างที่ สาม ก็คือแก้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่ฮะอ่ะแก้วแมนยูลองดูจาก insert ของที่แตกง่ายของที่เสียต้องเสีย เอ่อไอประกันสินค้าเอามาไม่บ่อย วันนี้เหลือ สาม ใบสุดท้ายแก้วเอาไว้ดื่มกับน้ำแข็งพวกโซดาพวก น้ำอัดลม น้ำเก๊กฮวยอร่อยแน่นอน เก้าร้อยสามสิบ บาท แล้วก็อย่างสุดท้ายครับไอ้สติ๊กเกอร์แมนยูผมไม่ให้น้องค้นมา มันไม่ได้เหลือเพียงแค่ สามสี่ อันครับ มันเหลือทั้งหมด เก้า อันครับ อันนี้คืออ่ะลองดูจาก insert ครับ ผมไปคว้ามาจาก ห้างเซลฟิเจสที่เมืองแมนเชสเตอร์นี่ขายราคาทุนเลยครับ หกร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่าเป็นคนมีหิ้วมาเองนะครับอ่ะใครอยากได้สินค้าที่ไหน ไลน์หาน้องผมได้เลยที่ Official Account ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ลึกๆเลยแชร์กันได้เยอะๆ คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน แล้วพรุ่งนี้เจอกันใน TikTok แปดโมงเช้า บ๊ายบาย ทึงทึงทึง